ครับเพื่อนๆครับก็ไก่ชุดแรกก็แตกไปแล้วนะครับนู่น นี่นี่แม่แม่แม่ไก่อยู่ตรงนี้นะครับมาดู
สรุปตัวไหนคือข้าวต้ม
นี่เจ้าข้าวต้ม
ผมไม่รู้
นี่ นะครับ
ข้าวต้มนะครับ
นี่ ไก่ชุดนี้แตกแล้วมา ต้ม ไปจับมันนี้
มันมันจะจิก
มันจิกไม่เป็นไร
ช่วงนี้มันจะจิกมาต้มมา
ไปจับมันเลย
ไม่ใช่ป้าคนละตัว
อ่า
คนละตัวตัวนี้อยู่นู้น
อ่าไปแล้วแล้วเราไปเอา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 ไข่ที่เหลือไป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 ฝากแม่ไก่ฟักไป ไปนะครับเขาเขาก็จะทิ้ง
ไปเลย
ไข่ไก่ที่ไม่ฟักแล้วนะครับไป ภารกิจของเราก็คือไปฝากให้แม่ไก่อื่นฟักนี่ หยิบไป
นี่
เหลืออยู่สามฟองอีกนะครับ
ข้าวต้มนู้นก็เอาไข่แล้ว
นี่ นะครับที่เหลือแตกหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ
นี่แต่
มีมีอีกไหมนี่นี่อีกฟองด้วย
แล้วไม่มันพาลงมายังไงอ่ะ
อ่าไป ไปพดไป
ไปครับ
ไปเดินไปเลยนะครับแล้วก็จะพาไปให้ แม่ไก่ตัวอื่นฟัก
พาไปพักแบบนี้
ไปทางนี้เลยบด
ตรงนี้
ได้ไหม
ไปไม่ได้ครับ
เอาไปไม่ได้ไปทางนู้นไป ไป นี่คือหน้าที่ของเฮียโบ๊ท เด็กเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็จะจัดการฝาก
มาอีกแล้วครับ
นี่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  นี่นี่พระเอก พระเอกพระเอก พระเอกจะตามพี่โบ๊ทอีกแล้วนะครับ นี่ตามมา ไป
อะ
แท็กซี่
เต็มหมดเลย
พาไปใส่ในนี้ก็ได้นี่ให้แม่ให้แม่ฟักเออในนั้นก็ได้ไป นี่นะครับก็
มันมันมีไข่ไก่ชนอยู่ด้วยนะ
เออไม่เป็นไรนี่ครับก็ก็ฝาก อ่านะครับ โอ้ใจของนะ ออกมาแล้ว
อันนั้นไม่ไก่นอน
แม่ไก่ไม่นอนอยู่ เนี่ยนะครับก็เสร็จภารกิจวันนี้ เสร็จภารกิจเสร็จภารกิจยังหมด
เสร็จแล้วครับ
อ่าไปไปดูความเรียบร้อยของไก่ นะครับ นี่เราไปดูความเรียบร้อยของไก่ นี่นะครับนี่คือแก๊งผู้ใหญ่ แก๊งผู้ใหญ่ นะครับก็ได้เวลานอนของไก่นะครับนั่นครับ
ไม่รู้
นะครับเจ้าไมโล นี่คือที่นอนของเขานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปนอนบนต้นไม้หมดเลยนะครับไก่ที่นี่นะครับเลี้ยงธรรมชาติ
เดี๋ยวดูก่อน
นะครับนี่ นี่คือ ฟาร์มไก่น้อยๆของพี่โบ๊ทนะครับ นี่เจอกันอีกแล้วนะครับ เขาไม่ไปไหนนะครับตัวนี้ก็ไม่ไปไหน นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ โคตรเชื่องเลยนะครับไม่ใช่ว่าเชื่องธรรมดา โบ๊ทเอาเอาไปตั้งบนคานดูนี่จับไปตั้งบนคานดูนี่
ไม่ตัวตัวนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
อ่าลองลองพาไปดู
มันเป็นไก่ชนไม่ค่อยขึ้น เนี่ยมันมันจะไม่ขึ้นมันจะลง
ลอง ลองดูที่ปล่อยปล่อยดิปล่อย
เนี่ย
อ่าเขาไม่ขึ้นนะครับเขาไม่ขึ้น
มันจะลง ก็อยู่แต่ข้างล่างข้างบนเนี่ยก็จะโดดขึ้นไปเอง
นะครับชีวิตประจำวันก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ
เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันก่อนนะ
โอเค